ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ถ้าในโจทย์มี if เราต้องเปลี่ยน
จากเสื้อไม่เหมือนกันแล้ว รองเท้ายังไม่ ใช่
ทำคะแนนให้ได้สิ ใช่เปล่าถ้าคุณรับผิดชอบตัวเองได้คุณไม่มาก็ได้มานั่งเรื่อยอยู่สองชั่วโมงเลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะเออไม่รู้คือข้ามเราไปเหรอใช่ไหมตกลงข้ามเราไหมเขาไม่ได้คุยกับเรา ล้อเล่น เพราะฉะนั้นเรื่องของ tense ที่เราบอกว่ามันจะพ่วงคล้ายๆกับเรื่อง if ด้วย ถ้าในโจทย์มี if เราต้องเปลี่ยนไปคิดเป็น if clause แล้วจะดูเรื่อง tense ธรรมดาไม่ได้นะคะ หรือ if clause นะคะ เรื่องของ if clause C L A U S E คำว่า clause อันนี้ค่ะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่าภาษาไทยสิ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า clause ถูกแล้ว ภาษาไทยเราเรียกว่าอนุประโยคนะคะ อนุประโยคคืออะไร ในการสร้างประโยคหนึ่งประโยคอะค่ะ มันจะมาจากคำที่เราเรียกว่า word คำหนึ่งคำเราจะเรียกว่า word นะคะ พอใหญ่กว่า word เอาคำสองคำมารวมกัน หรือสองคำขึ้นไปมารวมกัน เราจะเรียกว่า phrase P H R A S E phrase หรือวลีนะคะ วลีนี่จะเป็นกลุ่มคำ ถ้าเป็นภาษาไทยคือกลุ่มคำ ถ้าใหญ่กว่า phrase ก็คือ sentence นะคะ ก็คือประโยค อันนี้คือคำนะนะคะ แล้วก็วลีหรือกลุ่มคำ อันนี้ต้องมาสร้างพื้นฐานกันก่อนเพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดได้นะคะ ส่วน sentence ก็คือประโยค ซึ่งในภาษาอังกฤษประโยคมีแค่สามแบบเท่านั้น แบบหนึ่งคือประโยคบอกเล่า แบบที่สองคือประโยคปฏิเสธ และแบบที่สามคือประโยคคำถาม และเราจะถือว่ามันจบประโยคก็ต่อเมื่อมันลงท้ายด้วยเครื่องหมาย stop ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ exclamation mark หรือ question mark มันต้องลงท้ายด้วยอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเครื่องหมายวรรคตอนตัวอื่นไม่ถือว่าจบประโยค เพราะฉะนั้นบางครั้งค่ะ ในประโยคที่เรามีส่วนขยายอื่นๆด้วย แต่ต้องมีสองอย่างนี้เป็นหลักๆ ถ้าประโยคนั้นไม่มี subject มีแต่ verb กับส่วนขยาย เราจะไม่เรียกมันว่า sentence ค่ะ มันจะกลายเป็น phrase ก็คือไม่มีประธาน เป็นแค่กลุ่มคำเท่านั้น ไม่สามารถอธิบายการกระทำหรือใครทำอะไรได้ หรือถ้ามีแต่ประธานเป็นคำนามตามด้วยส่วนขยาย แต่ไม่มี verb เราก็จะไม่ถือว่ามันเป็นประโยค มันก็จะจบด้วยเครื่องหมาย stop ไม่ได้ ต้องมีสองอย่างนี้เราถึงจะถือว่าเป็น sentence หรือเป็นประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นในการแยกประโยคในภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็เลยต้องมี subject ต้องมี verb และสองอย่างนี้จะเป็นองค์ประกอบ ของ if if present future นะคะกฎข้อที่ สาม ของ if if past would กับ verb ช่องที่ หนึ่ง กฎข้อที่ สี่ ของ if คือ if past perfect would present perfect เห็น perfect กับ perfect ไหม perfect กับ perfect ต้องใช้คู่กัน past ก็ใช้ would กับ verb ช่องหนึ่ง present กับ present present กับ future นี่คือกฎ สี่ ข้อของ if ค่ะนะคะ ซึ่งลักษณะตัวเลือกมันจะคล้ายกับเรื่อง tense เพราะมันเกี่ยวข้องกับ tense เราจะ
อีกทีครับตีสาม
เฮ้ย บางทีมันต้อง
ชินชาติรุ่งเรือง
ที่จริงมันต้องทัชข้างนอกแต่ลงมาแล้วพบกับ
ไปไหนอะ
ฝนตก
เดี๋ยวเดินไป
โมเมนต์เดิม
ร้อยเลย
พี่ไม่ได้รับก็ยังไม่เป็นนี่สงสัยพี่ไม่เป็นมั้ง
ซื้อซื้อ
เออ
ดูแค่ช่องว่างด้านหน้าด้านหลังไม่ได้แล้ว ลักษณะของข้อสอบที่เป็นคำศัพท์มี conjunction ด้วยนะซึ่งเดี๋ยวพอเราไปแบ่งประเภทเนี่ยจะเจอ transition มีคำว่าอะไรบ้าง conjunction มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ แต่ที่สำคัญเห็นเครื่องหมายคอมมาอันนี้วงไว้แล้วสีเหลืองมองไม่เห็นนะคะเราเห็นเครื่องหมายคอมมาอย่างตอนนี้เห็นแล้ววงไว้สีแดงแล้ว ข้อนี้มีคอมมานะคะซึ่งเราบอกว่า conjunction ไม่ต้องใช้คอมมากฎมันมีอะไรบ้างอ๋ออาจารย์จะออกทำไมวะจากแอปนะคะกฎมันมีอะไรบ้างนะ อยากจะบอกไว้ในข้อสอบ reading เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเก็งได้ เว้นเสียแต่ว่าเราแค่อยากรู้ว่าข้อมูลมันจะอยู่ประมาณไหนถามเรื่องอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะไปอ่านเนี่ยคืออะไร แต่อย่างน้อยอ่านแล้วต้องตอบคำถามได้นะคะ ซึ่งคำถามถามตอบนะคะ ไฟล์ข้อสอบเนี่ยเขาส่งไปให้แล้วใช่ไหมไฟล์ข้อสอบเขาจะส่งไปให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองไป เขาเรียกอะไรไปทบทวนวิธีการก่อนที่เราจะสอบในการสอบในคราวหน้าไม่ว่าจะสอบอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทบทวนทั้งนั้นแหละนะคะ อันนี้เป็นไฟล์ที่เป็น listening นะคะ ตัวอย่างที่เป็น PowerPoint ของ listening เมื่อวาน
เก็บของนานนะคะ
นะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีอะไรมากมายเท่า ไหร่
Thank you ที่
นะเน้นพูดเน้นจด มากกว่าเนาะนะคะ
Thank you teacher I love you.
คิด ว่า สิบสอง ชั่วโมงที่เราอยู่ด้วยกัน สอง วันเนี่ยคงไม่เสียเวลาเปล่าใช่ไหมหรือใครมองว่าเสียเวลาเปล่าแล้ววะ นะคะไอ้ไม่รู้อะไรแกเล่งอะไรโค้งแกนั้นมีใครคิดอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ ฉันไม่รู้นะ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไรคงต้องขออภัยไว้ที่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะ
See you. ไงนี่ไง นี่ไง แท่งทีนึงคือกระเด็นไปกันต่างประเทศนะคะ เออนั่น
แท่งที
แท่งที
ภาคใด
เออ